ก็ประมาณนั้นนะครับ งงดิ งงดิ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวเจ้า Juggernaut Titan ที วี Man ก็จากที่อ่านคอมเมนต์มานะครับ เป็นการที่ตัวละครเนี่ยไปขโมยอาวุธมาใน episode ล่าสุดเนาะ ก็บอกตามตรงนะครับว่าไม่ได้ติดตามมาโคตรนานอะเลิกดูไปเลยดีกว่า <laughs> เล่นซะมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะตัวทีวีเนี่ยก่อนหน้าจะมีสามร่างเนาะ ตัวแรกจะเป็นเจ้าตัว Titan ที วี Man ใช่ไหมตัว Legend หนึ่งตัว ส่วนถ้านับรวม Juggernaut ก็จะเป็นสี่ตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูนะ Titan ที วี Man ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Cinema ใช่ไหมก็เป็น Titan Cinema Man กับอัปเกรด Titan Cinema Man แล้วก็ตามคอมเมนต์ที่อ่านก็คือเจ้าตัวนี้มันไปขโมยอาวุธของ Juggernaut มา ก็เลยกลายเป็นเจ้า Juggernaut Titan ที วี Man ประมาณนี้ปะอันนี้คือพี่เข้าใจถูกแล้วใช่ไหม คือถ้าเข้าใจถูกว่าจะไปทำให้ตัวเองลำบากด้วยการลงไอ้ ครอบครัวทีวี <laughs> ใครเคยทันสมัยที่พี่ทำครอบครัวทีวีบ้าง แม่งเป็นครอบครัวที่เหนื่อยที่สุดแล้ว เหนื่อยกว่าตัวลำโพงกับตัวกล้องอะทีวีแม่งเหนื่อยกว่าเยอะ เอาจริงนะ ราคาแอบแพง ตอนที่ไปซื้อมานะครับ ซื้อมาประมาณ แปดพัน กว่า gem แพงมาก หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ก็ที่เกียจใช้ Robux ซื้อไง gem มันเหลือ เดี๋ยวขอจัดทีมมันก่อน Juggernaut เนี่ยมันมี slow อยู่แล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวเอา Titan Fan Man ไปช่วยในการผลักแล้วกัน ส่วนอีกตัวขอเป็นหยุดเวลาก็เป็น Golden Future Last Clockman นะครับ อันนี้เอามาช่วยในการหยุดเวลา น่าจะไปได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ wave นะ ดูจากพลังโจมตี Juggernaut มันดูเวอร์อยู่นะ อ่ะ แล้วก็ตามสัญญานะครับ เมื่อวานเนี่ยพี่สัญญาว่าจะแจกตัวละคร mythic นะครับ ก็เดี๋ยวมาแจกในคลิปนี้เลยละกัน อ่ะ คนที่หนึ่งกดส่งไป อ่านชื่อไม่ออก <laughs> ชื่อแบบยึกยือยึกยือเลย คนที่หนึ่งเรียบร้อย ต่อไปคนที่สองนะครับ คนที่สองอีอีอ่ะเอาไป แล้วก็แจกตัวสุดท้ายนะครับ คนที่สาม คุณคือผู้โชคดี เอาไปเลยนะฮะ ก็เรียบร้อยแจกสามตัว เหลือตัวเดียวขอเก็บไว้ใช้ละกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สักนิดหนึ่งนะฮะ ใกล้ถึง ห้าหมื่น sub ละอีกกระติ๊ดเดียว มุมกล้องนี่ดีจริงๆเลย ส่องกระโปก <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มฝากร้านค้า Bew PaKorn สักนิดนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น มา เรามาวางเจ้า Juggernaut ดีกว่า ชื่อเต็มมันค่อนข้างยาวเกินไป ทำไมต้องกางแขนเนี่ย พอกางแขนมันก็วางยากรู้ปะโอ้ เลเวลหนึ่งกัน stun ได้สามสิบทีนะ เอาว่า มาถึงทีวีแตกทั้งบนทั้งล่างเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเป้าก็ทีวีแตกซะด้วย ดีไซน์ตัวละครก็ดูดีนะ แต่แบบแขนมันดูแปลกๆไงไม่รู้อะลองดูดิ รู้สึกแปลกๆปะสำหรับเลเวลหนึ่งเนี่ยใช้เงินในการลงแค่ สี่ร้อย ถือว่าน้อยมากๆนะครับ สี่ร้อย damage เจ็ดร้อย ระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลเวลสองใช้พันเดียวเอง น้อยมากอะ พอเป็นเลเวลสองก็มีกรงเล็บโผล่ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เออ เท่ดีว่ะ แต่โมเดลมันแปลกๆนิดนึง เลเวลสองเนี่ย damage สองพัน ระยะ สี่สิบสาม cooldown ศูนย์จุดสองห้า slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอขึ้นเลเวลสามนะครับ มีการยิงเลเซอร์ออกจากหน้าอก เรียกว่ายิง beam แล้วกัน damage หกพันเจ็ดร้อย ระยะ สี่สิบห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดสอง slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ slow ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมันยังความเร็วเท่าเดิมหรือเปล่าวะ มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ อ่ะ เอาเป็นว่าเลเวลสี่ เลเวลสี่ บริเวณข้างบนทีวีนะครับ ก็มีในส่วนของดีไซน์เพิ่มขึ้นมา damage เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ระยะ สี่สิบแปด cooldown ศูนย์จุดสอง slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เงิน เก้าพัน ขึ้นเลเวลห้านะครับ เลเวลห้าน่าจะมีอะไรเปลี่ยน อุ้ย อู้ อู้ มีการจับมาด้วย เอ้ย เท่จัดเลย จับบอสมาเต้น อ่า เราชอบมาเต้นมาเต้นลำ <laughs> เออ ทำไมรู้สึกว่า ultimate แม่งตกงานเลยวะ ไอตัวอัปเกรดให้ท่านดิวแมนมาดูกระโปกเลยอะ damage หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ระยะ ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง slow ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นเลเวลหกนะครับ เลเวลหก damage เป็น สองหมื่นแปดร้อย ระยะ ห้าสิบสาม cooldown ศูนย์จุดสอง slow ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ อย่างเท่อะคือมันจับได้ทีละสองตัวเลยป่ะ ขวาซ้าย ต่อไปเลเวลเจ็ดน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ใช้เงิน สองหมื่น เนี่ย เยอะอยู่นะ ไหนดูสิ อันนี้เหมือนกับว่าดีไซน์ไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่ามีวงเพิ่มขึ้นมาเนาะ damage สองหมื่นหกพัน ระยะ ห้าสิบแปด Explosion Radius สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง slow ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนตัวเริ่มเข้าใจว่า ถ้าสมมติมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า Toilet เนี่ย ความเร็วยังเดินเท่าเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดลง แต่เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเหลือแบบสมมติ speed ในการเดินหนึ่งอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่ง พอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ ห้าจุดห้า หายไปเกือบสองเท่าอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ตามที่เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าสมมติมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลดเหลือ ห้าสิบห้า มันจะแบบ เอ้ย แปลกๆป่าวะพี่อะไรเงี้ย <laughs> น่าจะประมาณนี้เนาะ เชื่อป่าวว่าวางตัวยากเพราะติดแขน แต่ถ้าสมมติว่าไม่ติดแขนนะแม่งวางติดกันได้ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย แม่งติดแขนเว้ย <laughs> แขนมันติดทางซ้ายอ่ะ แล้วมันวางไม่ได้ เนี่ยต้องมานั่งวางอย่างเงี้ยให้ให้แขนมันแบบเฉียงตรงอ่ะ โคตรแย่เลย เดี๋ยวนะ อ่า เอ้ย อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ได้อยู่ น่าเกลียดมากเลยอะ แล้วดูนะ เดี๋ยววางตรงเนี้ยแม่งไม่มีติดแขนเว้ย ตัวมันแบบยืนติดกันจนแทบจะตอกตูดกันได้อะ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แม่งเบียดกันได้ชิวๆเลยเว้ย เอาสักตรงนี้ แล้วเราดูตัวนี้นะครับ คือแม่งวางจนตอกตูดกันได้อะ ดูดิ แม่งชนกันได้เว้ย คือปัญหามันอยู่ที่ท่าทีโพสที่แบบแม่งกางแขนแล้วชนมันชนกันเนี่ย ดู ดูมันติดกัน อะไรวะเนี่ย คือพอโมเดลตัวละครน่ะมันเป็น T-pose เว้ย มันก็มีปัญหาในเรื่องแบบพื้นที่ในการวางเยอะ เยอะมากๆเลย มาหลังจากที่เราเสียเวลาในการวางตัวละครมาโคตรนานนะครับ ตอนนี้ก็ วางตัว buff เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่ในการวางก็วางประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ มา พอได้ buff เพิ่ม damage ลด cooldown เพิ่มระยะนะครับ ก็ damage เป็น สามหมื่นสองพันห้าร้อย ระยะ หกสิบหกจุดเจ็ด ระยะระเบิด สิบ นะครับ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็ slow ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี พี เอส damage ต่อวินะครับ ขึ้นมาเป็น สองแสนสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าเยอะนะ เยอะมาก แล้วก็ตัวละครเนี่ย ถ้าวางดีๆแบบไม่ติดแขนซ้ายขวาเงี้ย น่าจะแบบวางใกล้ๆกันได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้จะไปได้สักกี่ wave แต่ตัวละครอ่ะมันส่วนตัวนะ ส่วนตัวมองว่าเก่งกว่า อัปเกรด Titan Drill Man แล้วก็อัปเกรด Drill Dragon อ่ะ ไอตัวนั้นคือ รู้สึกได้ว่าในการดึงตัวละครตัวนี้แม่งโหดกว่า ถึง damage จะเบากว่าตัวร่างมังกรนะ แต่ว่า มันดูแบบ มันโหดกว่าจริงๆนะเว้ย พื้นที่ในการวางมันน้อยกว่าด้วย แล้วดูนี่ บอสแม่งโดนจับอุ้มจนตัวค้างอ่ะ โคตรโกงนะเว้ย มัน bug อันนี้คิดว่า bug เหมือนกับว่าโดนยกบ่อยๆ จนตัวละครแม่งค้างเดินไม่ได้นะฮะ อันนี้ขอ auto skip ยาวๆก่อนละกันนะครับ อยากดูว่าไปได้สักกี่ wave แบบ auto นะ อันนี้มาถึง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แล้ว ชิลมาก ปล่อยไปยาวๆเลย ใน wave ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ผมตัดสินใจที่จะหยุด auto skip ก่อน เพราะว่า ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ เนี่ย มันเป็นบอสตอน wave หนึ่งร้อยเว้ย แต่ว่าไม่ตายสักทีนะฮะ แต่ก็จริงๆ น่าจะ auto ถึง หนึ่งร้อยเก้า เลยนะ แต่ว่ากันไว้ดีกว่านะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยมันค่อนข้าง โกงเลย เพราะมันดึงแบบดึงได้หลายตัว ไม่รู้ว่าตัวหนึ่งดึงได้สองอันหรือเปล่าแบบแขนซ้ายขวาเงี้ย แต่ที่แน่ๆนะครับ การันตีเลยตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ wave บวกๆเลย ไม่จำเป็นต้องมี ดี เจ ก็ได้นะ มี buff damage ตัวอื่นก็น่าจะมาถึง ด้วยความสามารถที่มันดึงอ่ะ มันค่อนข้างโกงเว้ย แล้วดูมันแย่งกันดึงแบบทำอะไรไม่ได้ <laughs> แต่เมื่อกี้กดขายผิดขอวางตัวก่อน เมื่อกี้จะขายซานต้าไง ดันไปขายตัวไอ้ Juggernaut ทิ้งเฉยเลย เอ่อ ขายซานต้าก่อนแล้วก็วาง Juggernaut ขายผิดตัวแม่งเสียเงินฟรี โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ wave หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โคตรชิล สบายมากแบบปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่อยู่จอเลย แต่เพิ่งสังเกตได้ว่าเหมือนเราลืมลงไปตัวหนึ่งไว้ตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ไอ้ตรง skill เนี่ย มันมีแค่ Rewind Toilet เว้ย หยุดเวลาหายไปไหน หยุดเวลาหายไปเลย ลืมไง ลืมวางเจ้า Golden Future Rush Clockman นะครับ อืม ขายตัวไหนดี ต้องขายหนึ่งตัวซันต้าก็ขายหมดแล้วด้วย เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ทำเลในการวางไม่ค่อยสวยเนาะ ระยะในการโจมตีถือว่าโดนน้อยนะครับ ก็ ขายไปแล้วกันเนาะ ขายหนึ่งตัวเพื่อวาง golden หนึ่งตัวนะครับ golden เนี่ยไม่ได้ใช้นานมาก แต่คือตอนกลับมาใช้เห็นมีคนบอกว่า skill มันโดนปรับจาก ไอโจมตีและไฟฟ้าสีเขียวใช่ไหม เป็นล้างสมองแทนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเพราะไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้เป็นตัวละคร damage หลักแล้วทุกคนเนี่ย เอาละครับ ทุกคนคิดว่าจะไปถึง wave ร้อยสี่สิบไหม ส่วนตัวน่าจะถึงนะ เอาเป็นว่าตอนตัดคลิปเดี๋ยวขอตัดข้ามไปเลยละกันนะครับ แย่แล้วร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบมีโอกาสไม่ผ่านนะ เพราะว่า อาจจะ อาจจะบอกไงเดียตัวละคร Juggernaut เนี่ยมันมันเหมือนจะ damage แรงเว้ยสองแสนแต่ว่าวงมันเยอะเว้ยหมายความว่าองค์ประกอบเนี่ย damage มันหารเยอะ เช่นแบบสมมติตัวละครนี้มันอยู่นอกวงนี้ก็ไม่โดน damage ส่วนนี้นะครับ เพราะงั้นมีแววว่าตัวนี้จะน่าจะไม่ผ่าน ร้อยสี่สิบ หรือเปล่า ตี damage แอตโตไม่ทันอ่ะ ถ้าเป็นตัว Golden Future Last Clockman เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วเนาะ รีวิวไปก่อนโดนปรับนะครับ ตอนนั้นสามารถไปได้ประมาณ ร้อยห้าสิบ กว่า wave ไกลมากนะ แต่อันนี้ อันนี้ไม่รู้อ่ะ ตอนโดนปรับแล้วน่าจะเหลือ ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้มั้ง อูไม่ เรียบร้อยนะครับ ก็ ก็มาได้ไกลนะ ถือว่ามาไกลมาก ติดแค่ว่า damage มันผสมผสานเยอะไปหน่อยเนาะ แบบกว่าจะ ดี พี เอส สองแสนรวม buff นะ คือต้องโดนหลายวงเกินไปเนาะ เอาจริงเนี่ยเกือบผ่านนะเว้ยพลาดที่ว่าพี่กดหยุดเวลาช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย